ป้อนอาหารได้นะครับไม่ต้องกลัวมือเลอะเรามีแอลกอฮอล์เจลนะครับไว้ ให้ล้างมืออยู่นะครับ
ไปป้อนอาหารเพนกวินกัน แพนเค้ก ไปไหนวะ
แล้วก็ขอเชิญตัวแทนน้องๆนะครับที่สตาฟก็ ช่วยกันเลือกนะครับน้องๆที่จะขึ้นมาร่วมกิจกรรมป้อนเลี้ยงอาหารให้กับ เหล่าบรรดาเพนกวินนะครับนี่ตอนนี้เราดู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 ท่ารอนะครับ วิธีการนะครับไม่ยากเลยนะครับ จับหาง จับหางแบบนี้นะครับแล้วก็หย่อนหัวลงไปนะดูดูนะ นี่นี่รอแล้วนะครับ สำหรับสัญลักษณ์ที่ปีกครับที่เหมียวคืออะไรครับที่เขาติดไว้ตรงปีกเนี่ย
สัญลักษณ์ที่ปีกนะคะก็จะเป็นเหมือนบัตรประชาชนนะคะของมนุษย์เราเลยนะคะตอนนี้พี่แพนเค้กก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะอ่าน้องๆขยับตามได้เลยนะคะ
อ่าเราก็จะหย่อนหัวลงไปนะครับเขาจะกลืนลงไปทั้งตัวเลยนะครับ โยนลงไปในน้ำก็ได้นะครับก็เราก็จะเห็นพฤติกรรมการไปหากินในน้ำนะครับ นี่เห็นไหมฮะโยนลงไปในน้ำเนี่ยก็มีเพนกวินลงไปกินนะครับก็เหมือนเป็นพฤติกรรมเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยเพนกวินเนี่ยก็จะหาปลาในน้ำกินอยู่แล้วนะครับ
เพนกวินตัวหนึ่งลงไปในกวน
แพนเค้ก น้ำไหมครับ มือด้วยนะ
ได้ยินเสียงไหมครับ พี่สตาฟครับมีตัวแทนน้องๆอีกไหมครับเชิญขึ้นมาได้เลยนะครับให้มามีส่วนร่วมกิจกรรมของเรานะครับ หรือเป็นตัวแทนโรงเรียนละคนก็ได้นะครับสองคนสามคนนะ ใครป้อนแล้วมาด้านนี้ลูกมารอผอก่อนครับ
โดน โดนหน่อยโดนหน่อยโดนหน่อย